สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา 16 นาฬิกาค่ะ ผู้ตรวจการแผ่นดินไทยอินโดนีเซียร่วมลงนามในการบันทึกความเข้าใจ สร้างเครือข่ายความร่วมมือการพัฒนาระบบการรับเรื่องร้องเรียนประชาชนในต่างแดนทั้งสองประเทศค่ะ นายศรีราชาวงศารยางนุกูล ขออภัยค่ะ นายศรีราชาวงศารยางกูล ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน และนายดานังกีรินดราวาดานา ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจเสริมสร้างและพัฒนาระบบการแก้ไขปัญหา เรื่องรับร้องเรียนและความเดือดร้อนของคนไทยที่ได้ไปอาศัยอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย และคนอินโดนีเซียที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ซึ่งจากนี้ไปหากใครได้รับความเดือดร้อนอันเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ สามารถไปขอรับความช่วยเหลือจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินของแต่ละประเทศได้เลย แต่ทั้งนี้ก็จะต้องสอดคล้องกับกฎหมายของแต่ละประเทศนั้นๆด้วย ซึ่งเป็นความร่วมมือการสนับสนุนความเป็นอยู่ของพลเมืองทั้งสองประเทศ นอกจากนี้สำนักงานผู้ตรวจการของไทยยังวางแผนและลงนามร่วมกับผู้ตรวจการในภูมิภาคอาเซียน เพื่อดูแลความเป็นธรรมให้กับประชาชน หลังจากเปิดเสรีทางการค้าและแรงงานด้วย ผู้บัญชาการทหารบกกำชับแม่ทัพภาคที่ 4 สอบสวนเหตุการณ์ปะทะที่อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี อย่างตรงไปตรงมา หากพบว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงความคืบหน้าการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเหตุการณ์ที่ทหารพรานเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายและเกิดการปะทะกับกลุ่มคนร้ายในพื้นที่บ้านโต๊ะนาชูดหมู่ที่ 6 ตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเป็นเหตุให้คนร้ายเสียชีวิต 4 คนและถูกควบคุมตัว 22 คนเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาว่าขณะนี้การสอบสวนมีความคืบหน้าไปมากโดยได้กำชับให้แม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาหากพบว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ก็ต้องยอมรับและดำเนินการตามกฎหมายอย่างไรก็ตามพื้นที่ดังกล่าวมีปัญหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและเป็นพื้นที่ที่กลุ่มคนร้ายก่อเหตุความรุนแรงเคยใช้รวมตัวกันเจ้าหน้าที่จึงต้องมีความจำเป็นในการดำเนินการปราบปรามสำหรับผู้ต้องหาที่เจ้าหน้าที่ทำการควบคุมตัวได้ตรวจสอบพบสารเสพติดในปัสสาวะกว่า 10 คนนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้แบ่งผู้ต้องหาเป็น 3 กลุ่มคือผู้ก่อเหตุรุนแรงผู้ต้องหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและผู้ที่ให้ที่พักแก่คนร้าย ปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬากันในวันนี้ค่ะบรูคโลเปสชูตทำแต้มในช่วง 2 วินาทีสุดท้ายช่วยให้บรุกลินเน็ตบุกมาชนะนิวยอร์กนิกไป 100-98 คะแนนค่ะ บาสเกตบอล NBA สายตะวันออกนิวยอร์กนิกทีมอันดับท้ายของแอตแลนติกดิวิชั่นเปิดบ้านเมดิสันสแควร์การ์เด้นรับบรุกลินเน็ตทีมอันดับ 2 ของดิวิชั่นเดียวกันเกม 3 ควอเตอร์แรกทีมเยือนเน็ตบุกมาทำแต้มขึ้นนำโดยเดรอนวิลเลียมชุดให้เน็ตนำไป 81-65 คะแนนจบ 3 ควอเตอร์เน็ตนำไป 85-71 คะแนนควอเตอร์สุดท้ายนิกเร่งทำแต้มโดยแลงสตันกัลโลเวชุด 3 แต้มให้นิกไล่มา 91-94 คะแนนก่อนที่คลีนโทนี่เออรี่จะทำชูตแต้มตีเสมอให้กับนิก 98-98 คะแนนก่อนหมดเวลาเพียง 0.2 วินาทีบรูคโลเปสชูต2คะแนนปิดท้ายให้กับบรุกลินเฉือนชนะไป 100-98 คะแนนเก็บชัยชนะเกมที่ 34 โดยเกมนี้เดรอนวิลเลียมแซงชนะไป 100-98 คะแนนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคณะทิพย์ทองชัยมงคลต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 7 เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง ข้อที่ 8 มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่